รถใครพี่
เสียข้าวเดี๋ยวคือกิน
ฮะ
นี่รถมุกมุกทหาร
นี่ไงเจ้าของเขาเนี่ยเสียบัส เนี่ย
คนละขั้นครับ รถเสียเมีย
เอาบ่
รถเสียเมียครับ
โหนี่นี่นี่ เสียเมเสียพีท เสียเมครับเสียพีทผู้ใดรอรู้ก็กันนะเสียพีท เอาเสียเมเขาติดไว้ว่าเสียเมพาเลาะเนาะ เนาะเจ้าต้อง
ชีวิตพาเนาะ
ไปเสียพีทเนี่ยเป็นที่เด็ดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเราเห็นอย่างแน่แต่ละมือที่เด็ดของเราเนาะ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่บ่อดินของ ทีมงานวัยรุ่นสายบุญ จังหวัดยโสธรกันครับ งานบุญ ขนทรายเข้าวัด ก็เป็นดินหิน ปูนทรายนะครับ วัดกู่จาน ตำบลกู่จานอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร สามคนนั่งหันหลังนี่ทีมงานเสียบอลวัยรุ่นพันล้านครับเอารถเกี่ยวมาโชว์ นี่ครับบรรยากาศโอ้เจอแล้วเอี่ยวลั่นทุ่ง
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ มาท่านขนาด มาท่านใน คิวร้องเพลงพอดีเว้ย ร้องเพลงแล้วบัน เพลงซึ่งๆแบบว่าเฮาหักเขาเฮากัน
นี่ครับบรรยากาศ โอ้โหฝุ่นกระจาย เป็นอย่างคือพาลูกคุณหนูมาดูดฝุ่นข้างแต่นอบัดเดี๋ยวนอ ฮะ เสียงใครร้องเพลงเอ่ย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่บ่อดินครับ
เอาก็บุกิน ฮะ
สวัสดีครับ เสียบี ป้าที่คุณรอแต่ว่า
จะไปจะไปรถเลยพี่ไปไปซ่อมรถก่อน
ฮะ เอาคือวางท่าน
สร้างสร้างมาเฮ็ดรถ
รถอีหยัง
รถแมคโครครับ มาเก็บรถซึม
ขั้นไม่นะ
ครับ ก็สวิงมัน
สิครับเดี๋ยวสวัสดีครับ สิครับเดี๋ยวนี้นะ
เอ้า นุ่นกับมาตัว
คือบ่รอให้เขาไปวัดก่อนเออซื้อสร้างแล้วว่าฮอดแล้ว
มาหอดแล้วครับ อันนั้นมาหอดก็โทรมาบอกว่าหอดแล้วว่าซั่นแล้วบ่บอกผมเลยว่ากำลังมา
น้ำฝนเนี่ยป่ะเนี่ย น้ำฝนเนี่ย
อยู่บนครับ
อ๋อจุบน โน่นครับ บ่อดินอยู่ด้านหลัง
ยืน ส่งทา
สวัสดีครับ
ง
นี่ครับผู้นำทีมงาน
เอ้า
เอา
นี่ยังกันไหน
วัยรุ่นตีกันเหรอ
นี่กลางหมดสัง
โอ้ช่างเหี่ยว
เตรียมตัวเด้อครับเตรียมตัวเด้อ ไอ้ทองเป็นหมอเป็นของขวัญ
น่าจะเป็นบรรยากาศ ในช่วงที่เตรียมความพร้อมนะครับ สวัสดีครับ นี่ซีโร่ก็มาแล้ว
โอเค
จังหวะนี้ครับโฆษณาเกมแล้วครับเด้อ
เขาสิจับมันจะไปมาทั่วที่ อาจจะเขาว่าคู่โคอยู่เดี๋ยวทั้งไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ็ดดี
โอเคครับเตรียมตัวเด้อครับผมเตรียม
จำบักสังบ่
จำได้
ตัวตั้งขบวนครับตอนนี้เราพร้อมที่จะเดินสวัสดีครับลืมแนมเบิง
ตีเด็ก แม่นบ่
ครับผมเตรียมตัวที่จะตั้งขบวนเดินทางเข้าวัดกันแล้ว ประจำรถเลยครับผมประจำรถเลย
เอารถนี่อย่างมา
เฮ็ดดี เอาฟ้าไปเถอะครับผม
standby ครับ standby ประจำรถเลยครับผม
ดินกับเต็มทุกขั้นแล้วนะครับเนาะเพราะว่ากูว่าเพิ่นถ่าดินอยู่นะครับเด้อ
ผู้บ่าวเป็นถาสันเพี้ยน
ครู่บาซื้อหยังล่ะครู่บาซื้อหยัง
หมอลำก็อยากเล่นพ่อหมอลำ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณหลายๆขอบคุณทีมงานของพี่ๆทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่เสียสละเวลางานอันมีค่ามาซอยบุญซอยงาน
เอา เฮ็ดดีสี่ร้อย สอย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 
ทางอีซูซุตั้งปักยโสธรครับ
หัวคอยมาเจ้าแห้งจะจะมาเอาดาคอยตัวเพราะฉะนั้นแล้วสอยพี่น้องฟังสอยเด้อ
นี่ล่ะเอา
ตัวเขานี่ก็มีสายลมบรรทุกนะครับเนาะอ่า มีทองสองนิ้วเลยเพิ่นอยากได้เงินค่าลองสองสามแสนทุนละเข้าขับรถไฟทางแขกแหมหาเงินให้เขาใส่
<laughs>
แอนเฮ็ดเอจังจัง
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วเราจะเคลื่อนขบวนครับอีกหนึ่งผลงานเพลงเด้อ
อ้าวอีกหนึ่งผลงานเพลง
เตรียมตัวประจำรถได้เลยคร
มีรถแห่สองคันันะครับ
บ
จิกดูมิวสิกออนทัวร์
กันกันเมียเขาหลายปานนี้กับมิตรอยากรักเมียเขาทันแล้วครับไป
แล้วก็ อ่า เจซาวมิวสิก
หลงรักเมียเขาหมดแล้วกันเมียเขาหลายปานนี้
ด้านหลัง
standby ครับจบผลงานเพลงนี้เราจะเคลื่อนขบวน
ดินด่วน ดินด่วนมาแล้ว
ทาง
มีดินด่วน มีพี่เอี่ยว มี
จรว่าเจ้ามี
โอ้ มาเยอะเลยครับวันนี้
ผัว ตัดสินปัจจัยหักจนเมาหัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน
เอาเต้นไหม
ผู้สาวมีผัเดี๋ยวมึงมุมใด
เต้น เต้น
ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจำจันส่งสายตามา
เขาบอกจบเพลงนี้แล้วก็ขบวนจะเคลื่อน
อยาก อยากเข้าไปหาย่านคนเขาซา
เป็น งานบุญขนอิฐหินปูนทรายเข้าวัด
ว่าเฮามันสัวยามถือลูกปืนของผู้คนกู
ก็สาธุบุญแล้วครับ
บอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้
งานนี้เซลหยกอีเตตุ
หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขัง
นะครับอีซูซุตังปักยโสธรนำทีม
เอาไว้ภายใน กฎหมายวางออกบ่มีดอกนา
พี่เอาขับรถพ่วงมาเองเปล่า
หลงหักเมียเขา ทั้งเราก็ยานคนได้ยิน จับต้องถือจริง ระวัง ยามคิดฮอด คิดไว้ในใจ ยามคิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้องหิว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ
รถบรรทุกนี่โอ้เยอะ
ออกจากการงานไปคิดถึงคน
นะครับมากันหลายคันเลย
อยู่นอกสายตาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยเจ้า
เลยนะครับขึ้นตามไปเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ อ่าสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับขึ้นรถเลยทุกคนขึ้นรถเลยครับ เดี๋ยวจะเอาหกล้อ ออกหน้าไปก่อนเดี๋ยวรถพ่วงจะตามตูดครับเดี๋ยวจะให้หกล้อตามก่อนครับ ไปเลยครับขึ้นรถขึ้นรถ
ฮะ
อ่ะ เร่งเลยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวด้วยกันนะครับแล้วก็
เออแมน
มีกิจกรรมหลายๆอย่าง ฮะ
เก็บภาพเก็บภาพ ซีโน่ตอนนี้กำลังดังครับ
อ่ะทุกคนขึ้นรถเลยครับรถ ซีโน่
อยู่นี่อยู่นี่
ยู่ไทยนะพอนี่
อยู่นี่อยู่นี่
รถไถเนี่ยขึ้น เว้ย
เดี๋ยว
เลโลเลโลไปไหนนี่
เบาเบาเบาๆเดี๋ยวหาทางกลับบ้านไม่เจอ เดี๋ยวตกใจอีก
ซีโน่เดี๋ยวตามตูดรถไถเอ้ยรถไถรถไถตามตูดรถแห่นะ เข้าใจยัง เออ เข้าใจยังนี่
ให้ตามตูดหรือให้ดันตูดบอกดีๆ
ให้ดัน ดัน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 
ดันตูดรถแห่
ใช่ใช่ดันตูดรถแห่เลยรถแห่ไม่ค่อยแรงไง เอาละครับขอบรถอีสุต่อท้าย
ยกล้อได้บ่นี่
รถกัน
ยกล้อได้บ่รถนี่
นี่ยังอ่ะ
ยกล้อได้ครับผมบางหันลุยมาแล้ว
ปัก
ปาด
เนี่ย
คือบ่ไป
ไป
ไปที่ละห้วย โอ้ โทษโทษ อีหลีอ่ะ ให้เมียขับนั่นน่ะโอ้ขับรถให้เสียทิวหน่อย
ขบวนก็เตรียมตัวจะเคลื่อนครับ
นั่นแหละ เสีย ลงรถมานี่ขึ้นบนรถแห่นี่ มาเขาจะขับรถให้นะนะ
<laughs>
โนโนโน อารถแห่เลื่อนเลยครับรถแห่ รถแห่สองคันครับเลื่อนเลย อ๋อรถแห่ปิดท้ายอีกคันหนึ่งโอเค
เขาบอกว่าคนหล่อเดินนำหน้าหมาไม่กัด
ชีโน่ ตาม
แมนบอเสียผิด
โอเคครับเดินทางครับผมเดินทาง
เนาะ ตัวมือนี่บ่ต้องยางน้ำผู้ใหญ่แล้ว
ไปเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยบัดนี้เข้าบ้านเข้าบ้าน เดินทางกันครับเดินทางกันไป
ตัวจริงเสียงจริงนะจังบักสังนะเนี่ย ไม่ยังขี่พุ่นก็หลายเนี่ยลูกพี่ลูกพี่ <laughs> ขี่พุ่น เอ็ดดีจังบักสัง <laughs> นี่ก็จะเป็นตัวแทนจากฝั่งของภาคกลางครับ มาบุก งานบนภาคอีสานซะหน่อย
เยาวยวนกดิน
เสียบาสนำทีม
เราแต่ไอ้ดินคิดเยอะอยู่ที่มี งานวัดทิ้งมองเส้นทางเงิน สองเรามันต่างกัน ยกจากมีนาญาติการา ตามต้นน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย
โอ้สิทีมเสียพี่ได้จากไหนเนี่ย
แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย
มาเลยแม่
ก้อนดินเตย เตยก็เลยก้มกินน้ำตา
ไม่ได้อ่ะ
ตาที่นกกับกามันเดินไม่คนยางหลงทางสมดูแต่เฝ้าจะหนีเจ้าจากพี่พอตีอุ่นพ่อหน่อยดินยังคอยบ่เห็นคุณค่าในสนาละเวหาสุดตรงยาที่ลงสู่พื้นดินไปเยือนเพียนสี ไปดีเถิดทาที่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่กาละครั้งหนึ่งโอ้น้องดินมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้า ลาไกลดินไม่นินทาฟ้า เลย คำเหมยคนเคยเคียงไกลคำเหมยคนเคยเคียงไกลยามนี้ไกลใจอายบ่ว่าเอามันเป็นละคือดินละฟ้า
รถบรรทุกก็ทยอยตามหลังกันออกมาครับ
อาอยู่ตั้งครั้งเดียวถึงมันละเข้าเลยใจพี่เข้าใจดีละพี่เลยไม่ว่า
เดี๋ยวไปเจอกัน ในวัดแล้วกันครับ
พี่แล้วแล้วนะ
ช่วงหน้าครับ ช่วงนี้สวัสดีครับ